ลงไปแล้ว
ใคร อยากให้ไปเป็นวิทยากรที่ไหนนี่ก็ติดต่อได้เลย
อุ้ยนี่สวยมากเลยนะ
ไม้พวกนี้ก็นิยมมาแบบไปจัดสวนถาดไปอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลง กลับมาอีกครั้งกับ EP จัดสวนจะบอกว่าสวนถาดไหมรอบนี้มันไม่ใช่สวนถาดแล้ว ตอนแรกเราเคยคิดว่าจะจัดสวนถาดสวนขวดนะ แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าสวนขวด ถ้าเอาไม้กินแมลงลงไปในขวดเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เต็มขวดแล้ว เราก็เลยไม่ค่อยอยากจัดเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้คือสัญญาไว้หน่อยหลายรอบแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ไปซื้อหรือยังไม่ได้จัดการนาทีทำเป็นตู้อลังการตอนนี้เลยมาอัปเดตนี่ก่อน ระบบนิเวศของเรา ซึ่งเราใช้มันมาหลายปีแล้วปีเอ้ยไม่ใช่ดีหลาย EP แต่ว่าเรา ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วนะ ถ้าตรงนี้2 ปีแล้วดูถาดดิ <laughs> แตกหมดแล้วเนี่ย2 ปี <laughs> อันนี้แตกหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเรโนเวทใหม่นิดนึงให้มันดู นั่น อันนี้เรามาดูกันก่อน ตอนแรกอ่ะ เราลงมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วตอนหลังเรามาเพิ่ม ลงตรงนี้ อันนี้ไปเป็นแนวทางจัดที่ รั้วหน้าบ้านได้นะ อันนี้ผมใช้ถาดจริงๆมันมีรูระบายจริงๆไม่ต้องใช้รูระบายก็ได้ แต่ก็โรยสแฟกนัมมอสซึ่งใครดู EP เก่าๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ตอนนี้เราขยับขยายมานี้เดี๋ยวนี่เราเปลี่ยนหมดแล้วนะ กระบองเพชรหายหมดแล้ว เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะ เดี๋ยวอีกข้างล่างไอ้ข้างบนตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นอีกสวนหนึ่งแล้วจะเป็นระบบนิเวศปูพรมไปเลย ให้ดูก่อนนะ มุมนี้ ผมให้แอเรียมันว่าเป็น lowland แบบภาคพื้น มุม lowland แบบภาคพื้นคือตรงนี้แดด 100% ความเข้มแสงนี่คือ 100% และซึ่งว่าถ้าเกิดว่าหน้าร้อนนี่คือโคตรร้อนสุดๆเราเห็นซาลาซีเนียเราไหม สีแดงแป๊ดนี่ นะ Scarlet Bell อุ้ยตายแล้ว แดงแป๊บ นี่เราเอาอะไรเนี่ย เอาพวกไม้อวบน้ำมาลงด้วยไอ้นี่มะพร้าวทะเลทราย มันอยู่ได้ฮะอยู่ด้วยกันได้อันนี้ไวกิ้ง นี่ในธรรมชาติมันก็อยู่อย่างนี้แหละ ซึ่งใครไปดูเดินป่าเกาะคอเขาก็น่าจะเห็นแล้วล่ะ นะ ตรงนี้ผมให้ area แบบว่าเป็น lowland เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ย นะจะบอกให้ฟัง คือตรงนี้มันใกล้กับสแลน แล้วตรงเนี้ยมันบังต้นใหญ่ เดี๋ยว EP ต่อไปจะมาจัดตรงนี้เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแดดอยู่ประมาณแค่นี้ half half ครึ่งครึ่งไอ้ด้านเนี้ยมันไม่ได้แดดมากเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวมันแดดไปด้านนู้นแล้วก็ ไม่ค่อยได้แดด เดี๋ยว area เนี้ยเราจะเพิ่มไม้ intermediate เข้ามา เฮ้ย ลองดูเพราะว่าแดดเช้ามันโดนแดดเช้าด้านนู้นมันไม่แรงมากแดดบ่ายด้านนี้แรง แต่อันนี้มันโดนทั้งวันแล้วย้อนกลับมาร้อนที่เป่งเลย <laughs> นี่ อันเนี้ย ให้ดูนะนี่คือให้กล้องซูมเข้าไปดู ต้นเดียวกันนะนี่กับอันนี้ อันนี้นะแล้วก็นี่ กล้องเข้าไปทางขวา ที่นิ้ว เห็นนะ นี่มันเพิ่งออกใหม่สียังไม่ออก ต้นเดียวกัน แดดเปรี้ยงพวกไม้ไทยเนี่ยคือไม้ไทยไม้ที่ทำในบ้านเราไม้ลูกผสมไทย อยากให้ดูว่ามันทำให้มันเลี้ยงง่าย ถ้าทำให้เลี้ยงยากมันก็ต้องมีอุปกรณ์นี่ทำให้มันเลี้ยงง่ายเนี่ยนี่คือโดนแดดเปรี้ยง ไม่รดน้ำได้วันเว้นวันก็ได้นะ1-2 วันเลยเอาอย่าเกิน2แล้วกันแต่ช่วงหน้าร้อนนี่พยายามรดบ่อยหน่อยแต่ถ้าช่วงเนี่ยช่วงฝนหรืออะไรพวกนี้ ไม่รดน้ำได้ถึง3 วันยังได้เลย คืออยากให้แห้งพอ แค่นั้นเพราะเดี๋ยวศาลาเราตายแต่ตรงนี้กาบหอยแครงเรายังเลี้ยงไม่ได้นะแต่เดี๋ยวกาบหอยแครงน่ะเราอาจจะไปลงฝั่งนู้นแทน แต่ก่อนอื่นกว่ามันจะขึ้นมาเป็นระบบนิเวศอย่างเงี้ยใช้เวลา หลายปีเหมือนกันแล้วก็จำได้ไหม EP เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน เนี่ยหินก้อนเนี้ย นี่ผมเอาไปวางใส่แล้วรากมันน่าจะลง มันอยู่ข้างในอะเนอะ รากมันน่าจะลงเข้าไปกินสเปกน้ำมอสเรียบร้อยแล้วตอนแรกมันเป็น หม้อเกาะหิน ยกให้ดูไม่ดีอ่ะไม่เอาเดี๋ยวไม่สวยเพราะเดี๋ยวเราจะทำใหม่วันนี้แหละ3 เดือนกว่าจะเกาะติด6 เดือนเนี่ยถึงจะแบบว่าเป็นระบบนิเวศบนหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำให้ดู และหินอันนั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาลงระบบนิเวศตรงนี้ซึ่งขั้นตอนเราเคยทำไปแล้ว เราไว้ในแดด50กว่าพอเราทำไปแล้วใช่ไหมพอมันเกาะติดปุ๊บเราจะค่อยทยอยออกมาแล้วใน EP ต่อไปเนี่ยเราจะมาลงใส่ตรงนู้น แทนอันนี้ ทุกอย่างยังอยู่ดีนะ แต่ว่ามีตายไปหน่อย อันนี้แอม เนี่ย แอมพูลเลีย จริงก็ไม่ควรโดนแดดเปรี้ยงมากแต่ก็เราหักดิบมันฟื้นแล้ว น่าจะใช้เวลาอีกหลายเดือน ในการที่จะกลับมา แต่ไอ้ต้นนั้นตายไปแล้วผมเอาลงตรงนู้นแล้วเอาซาลาใส่แทนแล้ว เดี๋ยวซาลาเราจะออกมาสะพังข้างหน้าแล้วเดี๋ยวคอนเทนต์ซาลาเราจะกลับมาอีกครั้ง นะ ตรงนี้ เราเป็นระบบนิเวศต้องใช้คำว่าเป็นระบบนิเวศแล้วก็คือกว่าจะแบบว่า เซตมันได้เนี่ยเอาจริงๆนะ ปีหนึ่ง6 เดือนอัพเลยอ่ะปีหนึ่งเนี่ยถือว่าเซตมันได้แล้ว อ่ะร้อนแล้วว่ะนี่แดดเปรี้ยงมากแล้วว่ะเพ่นก่อนเนี่ยเข้าไปข้างในก่อน กลับเข้ามาข้างในดีกว่าเข้ามาฐานบัญชาการเรา อ่ะ จริงๆตั้งแต่ทำมาที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ประสบความสำเร็จอยู่ได้นานเนี่ยมันมีตรงนี้อันหนึ่งที่เคยให้ดูไปแล้วแล้วก็ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็หินสามอัน แต่วันนี้เราจะมาทำเพิ่มอีกคือเราจะมาเซตไว้แล้วเพื่อที่เราจะ ทำมุมใหม่ตรงนั้น อีกครั้งหนึ่ง คือที่ไม่ทำในตู้เนี่ยเพราะว่า หม้อ มันโตเร็ว ยังไงก็คือระยะยาวมันไม่ได้ตลอดเป็นปีๆ อย่างดีเต็มที่ปีหนึ่งก็โทรมก็อะไรแล้วเพราะหม้อกันเราก็เห็นอยู่เนี่ยดูต้นนั้นเห็นไหม ไม่รู้กล้องซูมเห็นไหมไวกิ้งต้นนั้นเนี่ยนี่มันไปถึงสายไฟแล้วนะ เดี๋ยว อันเนี้ยนั่นน่ะ แล้วอยู่ยิ่งอยู่ในขวดอะ อยู่ในโหลอยู่ในขวดผมให้ไม่เกิน3 เดือนก็ล้นแหละแล้วก็ต้องมานั่งตัดบ่อยๆมันชื้นได้จริงแต่ว่าไฟมันก็ต้องแรงด้วยเหมือนกันถ้าไฟไม่แรงต้นมันก็จะยืดเร็ว สำหรับในเทอริเรียมสำหรับคนที่ไปทำในเทอริเรียมมันทำได้แต่มันได้ระยะสั้นก็สวยในระยะสั้นแต่ระยะยาวมันก็โทรมเป็นธรรมดาปกติ ถ้าอยากจะใส่จริง ก็จะเป็นพวกหยาน้ำค้างหรือยูไตโคเลเลีย พิงกุยคูล่า อันนั้นได้แต่อยู่ที่เราต้องไปใช้แสงด้วยนะต้องมีไฟที่ค่าลักที่ต้องประมาณ 40,000 ขึ้นไป ไฟค่าลัก 40,000 ขึ้นไปก็คือไฟแรงหน่อย มันถึงจะอยู่ได้แต่ถ้าเกิดล่มไปพวกนี้ยืดหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะสวยในระยะสั้นถ้าเกิดทำในเทอเรเรียมเพราะงั้นก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำในเทอเรเรียมเท่าไหร่แต่ทำเป็นตู้ใหญ่ ทีนี้ ไม้กินแมลงถ้าใครดูทุก EP จริงๆมันมีระบบ วัฏจักรของมันวัฏจักรลูปเดิมที่เราต้องกลับมาใหม่ เพราะว่าไม้กินแมลงแทบทุกชนิดต้องบอกว่าทุกชนิดเลยนะไม่ใช่แทบทุกชนิด มันมีทั้งล้มลุกและพักตัว เพราะฉะนั้นการจะกลับมาเซตใหม่เนี่ยถ้ามันในอยู่ที่แหล่งเดิมก็คืออยู่ใน ตู้แบบเดิมเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันต้องลงทุน สูงมากและบางครั้ง สมมติมาเป็นกอใช่ไหม แล้ว เรามันฟุบไปแล้วกว่าจะกลับมา มันก็ใช้เวลาเพราะฉะนั้นเลยไม่ค่อยอยากจะทำ ในตู้เท่าไหร่ก็เหมือนว่าทำไว้โชว์เฉยๆเอาพูดตรงๆนะเพราะว่างั้นผมถึงขายของไม่ค่อยได้ไง <laughs> ปึ้ง เป็นไงดูสวยขึ้นมาเลยไหม อันนี้ก้อนหนึ่งนะ ไม่ได้ไปติด ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น นี่ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย วางไว้เฉยๆวางไว้บนถาดหล่อน้ำซึ่งแสงประมาณ50 30-50นี่ตรงนี้กล้องดูได้เห็นชัด เห็นนะจะมีอิฐ ถาดอิฐอยู่ถ้ากล้องมาตรงนี้เห็นชัดเลยเนี่ย ไหนนะตรงนิ้วนะ ก็เอาเนี่ยวางไว้บนนั้นแหละหล่อน้ำไว้ ดูดิความชื้นเรามีแล้ว มันมีคนเคยท้าชอบให้ผมทำมานะจริงๆทำเองดูไม่ต้องให้ผมทำหรอกทำเองดูก็ทำได้ พี่จัดปุ๊บเอาแดดเลยมันก็ตายอยู่แล้วว่าจะไปจัดทำไมอ่ะ เราทำให้มันตายทำไมอ่ะก็ เราจะทำให้มันอยู่ได้นานอ่ะ นี่มันมีความชื้นแต่รอบนี้ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ดูก่อนว่าเรากะนี่คือในความคิดนะ ว่าจะไปออกเมื่อกี้ไอ้ถาดที่เรายังไม่ได้เคลียร์อโลออก เดี๋ยวเราจะไปใส่มุมนั้นด้วยแต่รอบนี้เราจะทำเป็นเหมือนบ่อน้ำ เพราะไอโซนนั้นมันเป็นโซนแบบแดดเปรี้ยงใช่ไหมแต่โซนนี้โซน intermediate เราจะทำเป็นเหมือนบ่อน้ำตรงข้างหน้าเราไม่ทำในตู้ เราใช้ความเป็นธรรมชาติ natural
ว้าว
ที่เราจะจัดตรงนั้นแต่ว่าที่มันหลาย EP เพราะว่ามันใช้เวลาเซตตัวอย่างที่บอกไปมันใช้เวลาเซตตัวนาน เราไม่ทำปุ๊บปับหูโชว์โอ้โห ผักชีโรยหน้าเราไม่ทำ
เชียโด
<laughs> ไม่ เราค่อยๆทำไปเพราะนี่มอสขึ้นสวยเลยแล้วมีอิฐอีกนะ หรือเปล่าอ๋อยังมีอีกก้อนนึง อิฐอันนี้มันเป็นอิฐฟองน้ำ ทีนี้ก็หายากแล้ว เอาต้นไหนลงดีเดี๋ยวเราจะจัดเหมือนเดิมเลยก็คือเอาเกาะแปะแค่นั้น แล้วก็ ให้มันแช่น้ำอย่างเดียว แล้วเรารอให้มันเซ็ตตัวเดี๋ยวเราอาจจะขยับขึ้นมา เริ่มเลยดีกว่า นะ อันนี้เราเซตไว้เลย ผมเอาหม้อ ลงตามซอก นี่อันนี้แปะเลยนะนี่ อันนี้เมื่อกี้น่าจะเมื่อกี้มันฟาสเร็วไปหน่อย อันนี้ แปะไว้ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเราทำแบบเดิมเนี่ยเห็นไหมลาก เดี๋ยวมันจะต้องมาเกาะหาที่ยึดเกาะอยู่แล้ว นี่ลากแบบ แปะตรงนี้เลย เอาลากแปะเลย แปะไว้ธรรมดาเลยไม่ได้แบบนั่นเลย คือพาดไว้เฉยๆเอาพูดง่ายๆเลย เนี่ยพาดไว้แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเราหล่อน้ำแช่น้ำไป จบ อันนี้เป็นก้อนใหม่อีกก้อนหนึ่งที่ต่อจากก้อนนั้นเราจะไม่ใส่ดินเด็ดขาด เราจะใส่แต่น้ำซึ่งพอมันใส่แต่น้ำเนี่ยมันก็จะโตช้า แม้กระทั่งออกแดดหรืออะไรก็ตามแดดหรือได้แสงเนี่ยมันจะโตช้าเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ยึดเกาะ มันก็เลยจะโตช้าเพราะมันจะมัวแต่หาที่ยึดเกาะ เพราะฉะนั้น ก็ไว้อย่างนี้ เซตไว้ประมาณสัก 3-4 เดือนเอาไม่เอา 3-6 เดือนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกไป ตรงนั้นเดี๋ยวเราเจอกันใน EP สวนถาดอันนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอีก6 เดือนและถ้าเกิดว่า ใครอยากจะดูจัดตู้จริงๆเนี่ยจริงๆตู้ผม จริงๆอย่างที่บอกไปไม่ค่อยอยากจัดเท่าไหร่หรอกไม่ใช่จัดไม่ได้นะมันง่ายไป <laughs> มันเหมือนผักชีโรยหน้าไปอ่ะ แล้วมันไว้โชว์เฉยๆอ่ะ ก็จบแล้วแต่ถ้าเกิดจัดแบบธรรมชาติจริงมันใช้เวลาอย่างนี้เลยมันก็เอาไปในแนวพวกบอนไซนะที่ต้องว่าใช้เวลา ฉะนั้น อันนี้ไว้รอติดตามกัน แล้วแปะอันนี้แล้วเดี๋ยว มาดูพร้อมกันเลยว่าเดี๋ยวจะขอไปเคลียร์ตรงนู้นก่อนแล้วอีกประมาณ 3-6 เดือนเราเจอกันกับก้อนนี้ครั้งหนึ่งซึ่งจะไปอยู่ข้างหน้าไปจัดข้างหน้าเรียบร้อยแล้วเพราะงั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนตอนนี้จาโปมันบุกรุกตากล้องเราแล้วซึ่งมันจะงับตีนตากล้อง <laughs> โอเคเอาไปว่าเดี๋ยวเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอ กันใหม่ในรอบต่อไปนะขอฝากอีกนิดนึงนะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องตอนนี้เรามีกาแฟ Slot Roasted Coffee นะเรามีขายในวงใน LINE MAN แล้วก็มีในเพจ Slot Roasted Coffee ด้วยแล้วเรารับคั่วกาแฟด้วยนะฟืดไปดูได้แล้วถ้าใครไม่กินกาแฟ ใครอยากสนับสนุนช่องอีกช่องทางนึงก็คือดูคลิปให้จบนั่นแหละอย่าข้ามโฆษณาแล้วก็ชอบคลิปไหนสแปมคลิปนั้น แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ